หากพบสัตว์เร่ร่อนที่ถูกรถชนบาดเจ็บเธอก็รักษาให้ฟรีด้วยนะคะไปติดตามเรื่องราวดีๆนี้พร้อมกันค่ะ เจ้าอาวาสวัดธาตุปุ่นเมืองนครพนมค่ะกำลังทำพิธีทอดผ้าและสวดบังสุกุลให้กับสุนัขจรจัดที่ถูกรถชนตายโดยมีคุณอุไรวรรณวรวิเชียรวงศ์อายุ
อุปจิตวานิรุต โย
เจ็ดสิบสอง ปีเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะคุณอุไรวรรณเล่าให้ฟังบอกว่าเจอปัญหาสัตว์เร่ร่อนถูกรถชนตายบ่อยค่ะบางครั้งเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็นำซากไปชำแหละรับประทานบ้างหรือปล่อยให้ตายอุจจาตายอยู่ข้างทางค่ะบ้างก็นำไปทิ้งในแม่น้ำฝังอย่างไม่ถูกสุขลักษณะก็อาจจะเป็นแหล่งแพร่พันธุ์เชื้อโรคได้นะคะตัวคุณยายเองเขาก็เลยร่วมกับสัตวแพทย์สร้างเตาเผาสุนัขและแมวขึ้นมาค่ะใช้งบส่วนตัวด้วยนะคะจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทสร้างขึ้นที่วัดแห่งนี้เลยเพื่อใช้เผาซากสัตว์นั่นเองค่ะและหากไปพบสุนัขหรือแมวเร่ร่อนที่ไม่มีเจ้าของหรือสัตว์เลี้ยงอื่นถูกรถชนบาดเจ็บหรือตายกลางถนนเราอาสาค่ะก็จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการรักษาให้หากสัตว์ตายก็จะ
ยะธัมมิโน อุปจิตวานิรุต โย แมว
รับภาระค่าใช้จ่ายในการทำพิธีให้นะคะก็จะให้พระมาทำพิธีอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเองถ้าเกิดว่าพบเจอสุนัขหรือแมวที่ตายอยู่ริมท้องถนนนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ได้ทุกเวลาค่ะ
ยะธัมมิโน
ในพื้นที่จังหวัดนครพนมนั่นเองนะคะ
อุปจิตวานิรุตโย
ชื่นชมในความมีน้ำใจของคุณอุไรวรรณนะคะรวมไปถึงทีมงานทุกคนด้วยนะคะที่ยังคงคิดเผื่อแผ่ค่ะสำหรับหลายๆท่านนะคะเพราะเกิดว่าปล่อยให้ซากสัตว์เหล่านี้เกลื่อนอยู่ตามท้องถนนหรือว่าที่สาธารณะก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่านั่นอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคได้แล้วก็นำไปสู่โรคระบาดต่างๆนะคะ